สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็มาเยี่ยมพี่ภิญโญ เทียนชัยครับที่บ้านครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
พี่ภิญโญ เทียนชัยก็เป็นเจ้าของหนังสือนะครับ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการปลูกข้าว
ครับเป็นเชิญคุณสุประชัยนั่งครับผม
ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นถ้าเราคิดจะประกอบอาชีพในการทำนาข้าวเลยนะครับ เราต้องมีความรู้ เรื่องในสิ่งที่เราจะทำในณที่นี้ก็คือต้องมีความรู้เรื่องการปลูกข้าวนะครับ ผมมีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้ ไปค้นศึกษาหาความรู้นะครับ มันเป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการปลูกข้าว นะครับ ก็จะพูดถึง ตั้งแต่ ลักษณะของเมล็ดพันธุ์อย่างไรที่เราจะ เอาไว้ ปลูก ในแปลงของเรานะครับ แล้วก็วิธีการจัดการเรื่องอื่น แล้วก็พูดถึงเรื่องปัจจัยที่มีผล เกี่ยวข้องกับผลผลิตของเรา นะครับ ผลผลิตข้าวเนี่ย ก็มีพูดหลายเรื่องนะฮะ ก็เรียนเชิญ ศึกษาเพิ่มเติมมาแล้วนะครับ
เล่มนี้พิมพ์ตั้งแต่ปีเท่าไหร่ครับ
2526 ครับ
2526
ครับ ก็คนเขียนก็ เป็น ชาวฟิลิปปินส์นะฮะของไออีนี่นะครับ กดได้นะครับ พอมีความรู้เรื่องข้าวดีพอแล้วเนี่ย เราก็ มาพูดถึงเรื่องการจัดการน้ำ ในแปลงนา โดยใช้วิทยาการเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่เห็นนี่ก็คือท่อสำหรับฝังในแปลงนานะครับ ฝังเพื่ออะไร ฝังเพื่อเราจะ เป็นการ ดู ระดับน้ำในแปลงเพื่อควบคุม แมลงศัตรูข้าวนะครับ นาในเขตนอกเขตชลประทานเนี่ย ถ้าเราควบคุมระดับน้ำได้เลยเนี่ย มันจะทำให้ปัญหาเรื่องแมลงศัตรูข้าวน้อยลง นะครับ ถามว่าแล้วท่อเนี่ยใช้อย่างไร หลังจากเราปักดำ ข้าวไปแล้วเนี่ย7 วันแล้วก็ท่อเนี่ยฝังไว้ในแปลงแล้วก็ควักดินที่อยู่ข้างในเนี่ยออก ระดับน้ำเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆตาม ระดับน้ำในแปลง เมื่อดิน เริ่มขาดน้ำมันก็จะน้ำในท่อเนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆมันจะบอกเราว่า เราควรจะใส่น้ำเมื่อไหร่อย่างไรเพื่อให้ต้นข้าวแข็งแรงในระยะแตกกอ นะครับ เพื่อเป็นการควบคุมแมลงศัตรูข้าว วิธีหนึ่ง นะครับ หลังจากที่เรา ควบคุมแมลงศัตรูข้าวโดย เทคโนโลยีเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันยังมี ปัญหาเรื่องแมลงศัตรูพืชมารบกวนอีกเนี่ย เราก็ศึกษาเพิ่มเติมว่าแมลงที่ชนิดนั้น เป็นแมลงอะไรอย่างเช่นหนอนกอข้าวเพลี้ยกระโดด หรือว่าแมลงอื่นๆนะครับว่าควร จะ ป้องกันกำจัดอย่างไร นะครับหนังสืออันนี้ก็เล่มหนึ่งที่ผมอยากแนะนำ ให้ไป ศึกษา นะครับ เป็นการบริหารแมลงศัตรูข้าวนะครับ ในนี้ก็จะบอกว่าแมลงชนิดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรป้องกันกำจัดอย่างไรนะครับ หลังจากที่เรา บริหารแมลงศัตรูข้าวดีแล้วเนี่ย โดยการจัดการเรื่องน้ำเรื่อง ปุ๋ยเรื่องอะไรดีแล้วเนี่ยแต่ สมมุติว่าถ้ายังมี แมลงศัตรูข้าวโดยเฉพาะเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยยังมารบกวนในแปลงนาเราอีกเนี่ย ไม่ได้บอกว่าเราจำเป็นต้องใช้สารเคมีเสมอไป อาจจะใช้เป็นวิธีการอย่างอื่นเช่นใช้ชีวภัณฑ์ หรือเรียกว่าไบโอคอนโทรลเนี่ยนะครับ ผมมี เชื้อรา บิวเรียนะครับที่เรา ได้รับการสนับสนุนจาก ศูนย์ชีวินทรีย์แห่งชาติที่บางเขนนะโดยท่านผอ.พิพันธ์สมมาตรนะครับเอามาสอน ในกลุ่มของผมเนี่ย สอนให้เราทำเองเชื้อราพวกนี้นะครับเราสามารถทำได้เองคุณสุภชัยครับเราสามารถทำได้เองขยายได้เองตัวนี้เขาเรียกว่าราขาวบิวเรีย นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ราเขียวเมตาไลเซียม ทั้งสองชนิดเนี่ย ป้องกันกำจัดเพลี้ยกระโดดได้เหมือนกัน แต่ที่เห็นในภาพนี้นะครับไม่ใช่ ให้ไปใช้อย่างนี้เลยนะเราต้องเอาไปต่อเลี้ยงขยายเชื้อให้เพิ่มมากขึ้นครับ หลังจาก เราจัดการ บริหารจัดการโดยวิธีนี้แล้วเนี่ยมันอาจจะยังมีแมลงศัตรูอื่นที่มารบกวนอย่างเช่นหนอนกอข้าวเนี่ย ก็ผมก็แนะนำให้ใช้ เชื้อแบคทีเรียกำจัดหนอน ที่ชื่อบาซิลัสทูรินเยียซีสเนี่ยครับหรือเรียกง่ายๆว่า BT เนี่ยอันนี้ป้องกันกำจัดหนอนกอข้าว แมลงสิงนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ใช้ร่วมกัน หมายถึงว่าใช้ ร่วมกันในกระบวนการผลิตข้าวแล้วเนี่ยนอกจากจะมี เพลี้ยกระโดดเรื่องหนอนกอข้าวแล้วเนี่ย ปัญหาโรคข้าวก็เป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับผมใช้เชื้อราไตโคเดอร์มา ในการ จัดการเรื่องปัญหาโรคข้าวนะครับ ที่ กล่าวไปทั้งหมดแล้วเนี่ย เราต้องเก็บรวบรวมข้อมูล นะครับ เพื่ออะไรการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อ เป็นการ ประกอบการตัดสินใจ ในการผลิตข้าวต่อไปว่าเราควรจะปรับปรุงวิธีการ ขั้นตอนกระบวนการอะไรอย่างในระหว่างการผลิตข้าวของเราไหม แล้วเราก็เก็บข้อมูลลง ในวิทยาการสมัยใหม่ณวันนี้เราไม่ได้ไปค้นหาข้อมูลหรือว่าเก็บข้อมูล ตาม ห้องสมุดหรือว่า แหล่งความรู้อื่น เรามีเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยเราอาจจะใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารสมัยใหม่ ถามว่า มีผลดีไหมดีมาก ดีมากในแง่ไหนเราอาจจะเป็นที่เก็บรวบรวมข้อมูลของเรา เป็นที่ ค้นหาข้อมูลใหม่ๆหรือเป็น แหล่ง เพื่อติดต่อสื่อสารกับเพื่อนสมาชิกของเราเพื่อแลกการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ข้อมูลซึ่งกันและกันครับ
แล้วก็ในรอบการทำนาที่ผ่านมานี่ ของพี่ภิญโญนี่มีห้องทำงานชาวนาปูพรมด้วย
ครับผม ขอเล่านิดนึงห้องทำงานชาวนาปูพรมเนี่ย หมายถึงเป็นการเลี้ยงแหนแดงนะครับในแปลงนา หลังจากที่เราปักดำแล้วเนี่ย เราก็เลี้ยงแหนแดงในแปลงนาเพื่อเป็นการ ควบคุมวัชพืชแล้วก็เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดิน โดยเลี้ยงแหนแดง ซึ่งแหนแดงเนี่ยมี2ชนิดคือแหนแดงที่สีแดงกับแหนแดงที่สีเขียว นะครับร่วมกับการใช้ rotary-weeder เพื่อ กำจัดวัชพืชในนา นะครับ
เพราะว่าของพี่ภิญโญนี่ทำเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์ด้วย
ครับผมผมทำเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์ ส่งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกำแพงเพชรครับโดย เราไม่ได้ใช้สารเคมีมากนัก นะครับแล้วก็ของผมเป็น พื้นที่นอกเขตชลประทานเนี่ยผมทำนาแค่ปีละ2ครั้ง เราก็สนับสนุนเรื่องอื่นด้วยเช่นเราไม่เผาตอซังฟางข้าว เราก็ใช้ จุลินทรีย์ย่อยสลายอย่างเช่นพด1หรือพด2หมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำ นะครับ เพื่อย่อยสลายฟางข้าวแล้วก็ปรับปรุงบำรุงดินในคราวเดียวกันได้ครับ
อันนี้ถ้าสรุปก็คือว่าเริ่มต้นเนี่ยถ้าจะมาเป็นชาวนา ก็ต้องมีความรู้เรื่องต้นข้าว
ครับ ใช่ครับต้องมีความรู้เรื่องข้าวเรื่องแมลงศัตรูข้าวเรื่องการจัดการดิน เรื่องการปรับปรุงบำรุงดินประกอบกันไปหลายๆเรื่องครับ
แล้วพอเรียนรู้แล้วก็ต้องปฏิบัติ
ครับผมอย่างเช่นเราเรียนรู้แล้วทั้งหมดเนี่ย โดยเฉพาะ เรื่องเชื้อรา ป้องกันกำจัดแมลงศัตรูข้าวเนี่ยครับเราเรียนรู้แล้วเนี่ย เราต้องปฏิบัติเราต้องเอามาทำเพราะว่า ทั้งหมดเนี่ยเราทำได้เอง ครับชาวนาที่ดีก็คือต้องทำอย่างไรก็ได้ให้ลดต้นทุน การผลิตลงเพื่อให้มีส่วนของกำไรเพิ่มมากขึ้น ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ ไม่สามารถจะพัฒนาตัวเองได้ครับ
อย่างนี้เดี๋ยวเราไปชมที่แปลงนากัน
ครับเดี๋ยวจะพาไปชมแปลงนาหลังจากเก็บเกี่ยวที่ว่าเราไม่เผาตอซังฟางข้าวแล้วเราจะทำยังไงจัดการกับ ฟางข้าวในแปลงได้อย่างไรครับเดี๋ยวไปดูแปลงกันครับ
อันนี้เป็นประกาศนียบัตรที่ทางพี่ภิญโญนะครับ ได้เข้าร่วม อบรมนะครับ กับ สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาตินะครับ นอกจากอบรมแล้วนะครับ ก็เอามา ขยายผลต่อก็คือลงพื้นที่นา
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างชาวนามืออาชีพนะครับ คือ เรียนรู้แล้วก็ลงมือปฏิบัติด้วยนะครับถึงจะเห็นผล
ครับผม ครับใช่
อันนี้สำคัญเลยนะครับ
ครับลงเรียนรู้แล้วต้องทำครับ
ถ้าไม่ทำก็เสียเวลาเรียนรู้
ใช่ครับสูญเปล่าครับผมไม่เกิดประโยชน์อะไร
นะครับ ก็ขอบคุณพี่ภิญโญมากเลยครับ ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ